Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 20 กันยายน 64 นะครับ เป็นแนวทางเป็นการคำนวณตัวเลขนะสูตร 2 ตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง มาผมคำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับ เพิ่งทำหวยลาวเสร็จนะครับเมื่อกี้ เพิ่งคำนวณหวยลาวเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ต่อหวยฮานอยเลยครับ คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้นะครับ เป็น นอยวีพิเศษนะครับ นอยพิเศษ ก็จะมี 1 2 2 1 6 3 3 6 นอยปกติ ก็จะมี 6 3 3 6 5 0 0 5 VIP 1 0 0 1 8 2 2 8 ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเอาไปเล่น รวมกันไปเล่นแต่ละนอยเลยนะครับ บางครั้งมันก็จะออกสับโดดใส่กันนะครับเอาปกติออกพิเศษเอาพิเศษไปออก VIP แบบนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นและเลขวิ่งเนี่ยครับ เด่น 6 วิ่ง 2 ลืมนะครับเมื่อวานก็เข้าเด่นเข้าวิ่งนะครับเมื่อวาน ฮานอยเมื่อวานเข้านะครับ เด่นก็เข้าวิ่งก็เข้านะครับ เข้าทุกวันนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ